อย่าลืมกดตีละครัง
อย่าลืมกดกระดิ่งตีละครั้ง
อย่าลืมกดกระดิ่งตีละครัง
อย่าลืมติดตามน้องหมูด้วยนะคะ เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
ทำสวนสัตว์
ล้อมีอะไรบ้าง
นี่ค่ะเป็นกระดาษแผ่นสำหรับตกแต่งค่ะ แล้ววันนี้คือแก้วเป็นตัวสัตว์ต่างๆค่ะ
แล้วก็มีอะไรนะคะ อันนี้คืออะไรคะ
กาวค่ะ
อันนี้คะ
ลูกตาค่ะ
<laughs> เราจะทำสัตว์อะไรบ้าง
ทำได้เยอะแยะแบบนี้เลยค่ะ
อะไรอะตัวนี้อะไรคะ
มี กบโดเรมอนผีเสื้อ
โชว์ให้กล้องดูหน่อย
นก กบโดเรมอนผีเสื้อนกและ
ผึ้ง
ผึ้งปูลิงผีเสื้อเสือช้างใบพัดผีเสื้อโดเรมอนกบนก
ผึ้ง
ผึ้งปูเสือผีเสื้อลิงช้างหมาป่า
ใช่
กังหันลม
ใช่ โดเรมอน ใช่ไหม
ปูกังหัน
ใช่ไหม
จิ้งจอก
เสือ
เสือใช่เสือ
ครบไหม
แองกี้เบิร์ดผึ้งหนูจะใช้แก้วสีฟ้าเหมือนกัน
เราต้องดูแบบก่อนไหมคะว่าช้างมันแก้วสีชมพูไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าแก้วสีชมพูไปติดอันนี้มาแล้วก็เลยอยากได้สีฟ้า
<laughs>
แกะเลย
งั้นมันก็จะไม่ครบแล้วเนี่ยน้องบุญค่ะ
อะไรไม่ครบค่ะ
เพราะเขาเอาแก้วสีชมพูไปอยู่นี่แล้วอะ
หนูจะเอาทำเป็นตัวคน
มีไหม
ก็ใช้คราวหน้าเรากับให้แล้วก็ ค่อย มาวาดหน้าตาด้วยสีเมจิกนี่ไหมอ่ะ
วาดหน้าตาคนน่ะเหรอคะ
ใช่คุณ
ด้วยสีเมจิกเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช้แก้วไหนสีชมพูนั่นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วมันเป็นคนยังไงอะ
ก็นี้หัวนี้ตัว
แบบไปไหนเนาะอ๋ออยู่นี่
เสร็จแล้วถ้าหนูเริ่มจากติดงวงก่อนแกะได้เลยใช่ไหมคะหรือว่าต้องติดกาว
แกะได้เลยค่ะเพราะว่ามันเป็นสติกเกอร์
สติกเกอร์เหรอ
หนูเคยเล่นสติกเกอร์ไหม
เคยค่ะมีกระดาษสติกเกอร์ที่บ้าน
แล้วหนูเอาไว้ทำอะไร
แต่ทำไมหนูแกะไม่ออกอ่ะเต้าหู้เต้าหู้ แล้ว ของช้างเขาให้หัวใจมาทำไมอ่ะเพราะมันมาอันเดียวกับช้างอ่ะเจ็ดเจ็ดเด็ดเจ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 ็ดโกโก้เดี๋ยวหนูบีบเองก็ได้
ระวังมันพุ่งใส่หน้านะ
งวง งวงงวงแต่ยังไงดีนะแปะตรงไหนดีอ่ะตรงนี้ละกัน ตรงนี้ตรงนี้ แปะตรงนี้ แปะตรงนี้ดีกว่า นี่แปะ อันนี้คือหมดยังกาวอ่ะ
หมดหรือยังไปเอายูฮูมาไหม
ไม่มันยังมีอีกหลอดนึงไง
หรอแกะยัง
ยังไม่ได้แกะบีบไม่ได้อ่ะงั้นอีกหลอดนึงดีกว่าโกโก้โกโก้จะทำตัวอะไรหรอคะ
โกโก้จะทำโดเรมอน
แต่ทำไมโดเรมอนของโกโก้ยังไม่เข้านะยังไม่เต็มหน้าไปเลยอ่ะแต่ของหนูอ่ะเริ่มมีงวงขึ้นมาแล้วนะ เล่นนะ เล่นเล่นเล่นนะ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  เล่นนะ เล่นนะ เล่นนะเล่นนะ เล่นนะ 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 เล่นนะทำไมโกโก้ไม่แกะกาวสักทีเนี่ย หนูทำต่อไม่ได้
ไหนคะ
โกโก้ทำให้หนู
<laughs> พุ่งเลยอ่ะ
ของหนูเมื่อกี้ก็พุ่งใส่หน้า
<laughs>
แต่หนูหลับตาไว้ทัน
โชคดีนะเนี่ยที่หนูหลับตาทัน
หนูบีบอยู่ เข้ามาหน้าเลย
<laughs> เข้าหน้าเลยใช่ไหม
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
กังหันไง
กลางแต่
ไหนแบบอ่ะ
หนูต้องเอาอันนี้มาทำกังหันนะ
นี่ไงมีสองอัน
แต่
ไม่ใช่อันนี้ต้องเป็นโดเรมอนค่ะน้องบุ๋น
ทำไมแต่อันนี้หนูอยาก
เพราะว่าโดเรมอนมันสีฟ้านะ
แต่อันนี้มันมีโดเรมี่ที่มันเป็นสีเหลือง
<laughs> ทำโดเรมี่แทนเหรอ
โดเรมี่
ทำโดเรมี่แทนนะ
โดเรมี่ที่เป็นน้องสาวของโดเรมอนน่ะ
อ๋อแล้วโดเรมี่เป็นน้องสาวของโดเรมอนเหรอ
ใช่ อันนี้คือหลอดใหม่แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ให้หนูขอไปเอากาวยาฮู กาวยาฮู กาวยาฮูกาวอันนี้ก็ติดไม่ได้แล้วด้วยอ่ะกาวอันนี้ก็ติดไม่ได้แล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะหมดเหรอหนูหาดีๆหรือยังเอานี่หนูมาใช้กาวตรงนี้ก่อนตรงนี้เพียบเลย
เพราะว่า เพราะว่ากาวน้ำหนูไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดเหลือเกินไป
แต่ถ้าเราไม่มีจริงๆเราก็ต้องใช้กาวน้ำนะแต่ตอนนี้ใช้กาวอันนี้ได้ใช่ไหม
ใช่
รีบมาใช้ก่อนที่มันจะแห้ง
ติดอันเล็กนะ
นี่ไงงั้นอันเล็กก็ติดตรงน้อยๆมาใช้ตรงมือโกโก้ไปก่อนละกันจนกว่ามันจะหมด
จะทำได้หรือเปล่าอ่ะ
ทำอะไรคะ
หมายถึงทำอันนั้นอ่ะ
โดเรมอนโดเรมี่เหรอ
ใช่โดเรมี่
ได้สิ
มาแปะโดเรมี่ดีกว่า
อ้าวหนูทำช้างไม่ใช่เหรอ
ชื่อล้อเล่น
อุ้ยโกโก้ติดผิดน่ะมันต้องติดไอ้นี่ก่อนน่ะมันต้องติดปากสีฟ้าเนี่ยไอ้สีขาวอะ
โกโก้ติดอะไรไปแล้ว
ติดปากไปแล้วสีแดงทำไงดี
ก็ต้องทำแบบนั้นเลยนะ
ทำแบบไหนคะ
ไม่งั้นโกโก้เปลี่ยนตัวก็ได้นี่
ไม่โกโก้ว่านะเราก็ใช้อีกด้านยังไง
แต่วัตถุดิบเราจะพอไหมอะ
เราก็แกะจากอันนี้มาไหนหนูลองแกะสิว่ามันแกะออกปะได้ไหม
ได้
เห็นไหม เราก็แก้ปัญหาได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
มันลอกอะ
ไม่เป็นไรแกะเบาๆหน่อยอันนี้ต้องแกะเบาๆนะเดี๋ยวมันขาด
โกโก้ช่วยด้วยนี่หนูจะใช้กาว
อ่ะโอเคทำอะไรคะน้องใช้อีกด้านหนึ่งแทน
กาวนี้หนูขอบีบกาวเราจะมาอดหมดแล้วนะ
หมดแล้วเหรอหนูลองบีบออกมาไม่หนูไม่ต้องบีบไงหนูใช้ตรงมือโกโก้ไปก่อน
อย่าเพิ่งเห็นไหมทำให้หนูมันสั่นเลยอะ
ไม่เพราะว่าเมื่อกี้มันหลุดมือก็เอาไปติดได้ละ
มันหนูติดงวงไกลเกินไปจากข้างล่างก็เลยต้องใช้วิธี ติดข้างบน
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวจะติดตาม
อะไรนะหนูติดงวงไกลเกินไปเหรอ
ไกลกับอันนี้เกินไป
ก็เลยต้องเอามงกุฎไปไว้บนนี้เหรอทำไมอะติดตรงนี้ไม่ได้เหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้ต้องติดเป็นกาวตาไง
อ๋อติดตาเหรอ <laughs> แล้วเราจะเห็นมงกุฎไหมอย่างนั้นอะเราจะเห็นไหมว่าช้างสวมมงกุฎอะ
ขอเอาตาหน่อยตอตาอยู่ไหน
ตาอยู่ไหนคะ
ตอตาตอตาตอตา
โกมันอยู่ในแถวๆนี้แหละลองรื้อดู
อันนี้เล็กหรือใหญ่
ใช่
ตานี้เล็กหรือตานี้ใหญ่คะ
เล็กสิคะหนูลองเทียบกับอันอื่นเห็นไหมตาปูมันใหญ่ ตาโดเรมอนก็ใหญ่
แต่ทำไมตาใหญ่มีแค่คู่เดียวแต่ เราจะ ไม่งั้นโดเรมี่เอาเป็นตาเล็กได้ไหมอ่ะอันนี้
โกโก้ว่าโกโก้ก็ติดผิดอีกแล้วเนี่ย
ติดผิดอะไร
ติดสูงขึ้นมาเกินไปอ่ะมันไม่มีที่ให้กระดิ่งติดเลยอ่ะมันแกะออกมาใหม่โกโก้ว่ามันก็ยากเหมือนกันเนาะนึกว่ามันจะง่ายนะหนูว่าไหม
หนูขอติดที่มือโกโก้
ติดอะไร
โกโก้หนูขอติดกาวลูกตา
แต่ว่าโดเรมี่มันตาเล็กหรือตาใหญ่
โดเรมี่ ตาเล็กได้ไหมอ่ะ
แต่โกโก้ว่าดูจากในนี้แล้วมันอันตาใหญ่สุดหรือเปล่านะหนูว่าไงอ๋อใช่มีตานี้มาให้ด้วยนี่
เดี๋ยวโกโก้หนูขอยืมกาวหน่อยได้ไหม
โกโก้ว่ามันหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
งั้นเดี๋ยวติดจากแผ่นโกโก้ก็ได้นะ
เออใช่ใช่
ติดจากอันนี้
<laughs> กาวมันหกอยู่ตรงนี้ด้วยนะอุ้ยอย่าเช็ดเสื้อสิ
วางไว้ นี่แล้วก็ติดตา ติดตา
ไหนโชว์ให้กล้องดูหน่อยสิคะติดตาเหรอ <laughs> จมูกไปไหนเนี่ยจมูกโดเรมี่ไปไหนเนี่ยจะสำเร็จไหมคะ
ไม่น่าสำเร็จ
ไม่น่าสำเร็จหรอ
แต่ต้องใช้อันใหญ่
โกโกว่ามันต้องมีตาของมันมานะหายไปไหนนะ
ก็อยู่ครบนี่แถมติดไปแล้วด้วย
ไหนอ่ะ
ก็นี่ไง
นี่ไงตาของโดเรมอนอ่ะ
คิดว่าตาของช้างนี่หนูติดหูแล้วนะของโดเรมอน พูดผิดของช้าง
<laughs> ไหนติดสิคะ
นี่ค่ะนี่ หนูจะติดแล้ว
เรามีกาวเหลือไหมเนี่ย
แต่เราต้องติดแบบนี้นะหรือว่าเราติดแบบนี้ได้
ติดอะไรคะ
มีกาวเหลือ
หูช้างใช่ไหม
มีกาวเหลือไหมเนี่ย
นี่ไงเหลืออยู่
น่าจะเหลืออยู่นะ เราเรือแค่หยดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวมันติด
อุ้ยโกโกว่ามันเยอะเกินไป เอาเทไว้ในนี้หน่อยเดี๋ยวอันอื่นเราไม่มีที่ติดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะหนูลองเอามือเขี่ยเขี่ย
นี่ไง แล้วก็ติดไว้ตรงนี้หัวเข้าที่ดีเลยโอ้ดูสิหูข้างนึงเข้าที่แล้วมันก็หูเอียนะ
หูเอ้ยหนวดมันหายอ่ะน้องบุญช่วยหาหน่อย
อยู่ไหนอ่ะ
อะไร
หมายถึงเจอแล้ว หมดแล้วอ่ะบีบแค่อันเดียวจี๊ดนึงพอ แค่จี๊ดนึงตรงนี้
กาวหมดยังน้องบุญก็กดเสร็จหนึ่งอันแล้วนะ
โกโก้ทำไมเสร็จเร็วจัง
นี่ไง
ลืมหูหรือเปล่า
หรอคะมีหูด้วยเหรออ๋อ
แล้วหนู เกลี่ยๆให้ทั่ว
ลืมไอ้นี่ลืมลิ้นต้องติดลิ้นด้วยนะ
ลืมหูหรือเปล่าคะ
ในแบบมันไม่มีหูอ่ะ
ทำไมในแบบไม่มีหู
นี่ไง
หนูยังไม่เสร็จเลย
ดูสิ โดเรมี่
โดเรมี
<laughs> ดีไซน์บายน้องบุญ
อันต่อไปหนูอยากทำสีเสื้อ
พี่เสื้อเหรอ
นี่ทั้งเสร็จแล้ว
นี่เราโชว์คู่กันดีกว่าของโกโกโดเรมี่ของหนูเป็นช้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ <laughs> ของใครสวยกว่า
ก็คือ
<laughs> อ๋อให้โกโก้สวยกว่าเลยเหรอ
ว่า ดูเหมือนกับต้นแบบจริง
โอ
ของ
้
หนูอะ ติดมองเห็นมวงกุฎ
<laughs> ทำไมแล้วทำไมของหนูไม่เห็นมงกุฎอ่ะ
หนูชิง
ทำไมของหนูไม่เห็นมงกุฎ
จะเอา เสียงเข้าคลิป
<laughs> บอกป๋า
ป้าคะเสียงเข้าคลิป ติดโค้งไว้แบบนี้ดีไหมให้มันติดเลย
ไม่ อันนี้รูปอะไรคะ
หนูจะทำเป็นรูปผีเสื้อค่ะ
แล้วหนูดูแบบปะ
แบบเขา
แบบเขาใช้แก้วสีอะไร
ชมพู
แล้วเรามีไหมชมพู
ขอใช้แดงไปขายๆ
แต่ว่าโกโกว่านะแดงมันต้องเป็น Angry Bird นะ
แต่หนูอยากใช้แดงอ่ะมันคล้ายๆผีเสื้อ
แดงเรามีกี่ใบคะมันต้องมี2ใบสิอยู่ไหนอีกอะหายไปไหน
นี่ไง
อ๋อโอเคงั้นเราก็ทำแดงคนละใบโอเคไหม
เดี๋ยวหนูจะทำเป็นผีเสื้อ เดี๋ยวโกโก้ทำ Angry Bird
โอเคอันไหนคือผีเสื้ออันนี้เหรอโชว์ให้ลุงดูหน่อย
ในแผ่น
อันนี้ใช่ไหมคะ
นี่ค่ะผีเสื้อ ไหนอ่ะแผ่นของผีเสื้อ ไหนอ่ะแผ่นของผีเสื้อมันให้มาแค่นี้เหรอ
มันต้องให้มาครบสิช่วยกันหาก่อนที่เสร็จแล้วเราเอาโชว์ไว้
น่าเป็นแผ่น กบไง
<laughs> อันนี้ล่ะ อ๋อ เอาตาออกไปก่อนอันนี้เราทำไปแล้วเนาะอ้าวแผ่นของผีเสื้อไปไหนอะคะ
แต่ว่า
แล้วหนูแกะมาจากไหนอะ
นี้หนูแกะออกมาจาก
นั่นไงโกโก้เห็นแล้วใช่ไหม
อันนี้แต่ว่าหนูกลัวกาวไม่พออ่ะเพราะเดี๋ยวต้องติดอีกเยอะเลยไม่งั้นเราเลิกทำก่อนได้ไหม
<laughs> เลิกทำก่อนแล้วทำยังไง
หนูกลัวกาวไม่พอ
แล้วเราจะไปทำอะไรซื้อกาวที่ไหนคะ
อันที่สี่ก่อนแล้วก็ค่อยมาทำต่อ
<laughs> ไปซื้อกาวร้าน20 บาทเหรอให้ใครพาไป
นั่นนั่น
ให้ใครพาไป
นั่นนั่น
บอกลุงลุงพาไปไหน
นั่นนั่น
บอกลุงพาไปร้าน20 บาทหน่อย
พาไปร้าน20 บาทซื้อกาวหน่อย หน่อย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 
<laughs> บอกลุงสิ
งั้นวันนี้ปิดคลิปก่อน
โอเคงั้นเราพูดว่าอะไรดี
บ๊ายบาย
โอเค
เดี๋ยวคราวหน้าหนูมาทำต่อนะ
เพราะว่าอะไรคะ
กาวหมด
<laughs> โอเค bye bye
บ๊ายบาย